นั่นไง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่แหละ
ออกมาแล้ว
อ๋อนั่นออกมาแล้วมาแล้ว
พี่น้องทั้งหลายสุสานหลวงเสร็จงานแล้ว
ดีดีมากเลย
เหนื่อยมานานแล้ว อย่างนี้ต้องได้ฉลองกันแล้วนะ ดีดีดีเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ในที่สุดก็ได้กลับบ้านแล้ว คิดถึงลูกคิดถึงเมียเหลือเกินแล้ว จะรีบกลับไปเลิกกับเมีย เมียแก่แซงหน้าข้าไปนะ
มาแล้วมาแล้ว
เต็มที่
เต็มที่เลยวันนี้
ใช่
ใต้เท้า ถ้าเล่าให้เราฟังหน่อยสิท่านอายุน้อยแค่นี้ทำไมถึงรู้เยอะขนาดนี้ล่ะ คนในครอบครัวก็ทำงานสายนี้เหรอ
ไม่ใช่ หลังจากที่พ่อแม่ข้าเสียชีวิต ก็ติดตามช่างฝีมือที่เชี่ยวชาญวิชาการก่อสร้าง เรียนรู้จากเขาไม่กี่ปีเท่านั้นเอง
อ๋อฉะนั้นก็สุดยอดจริงๆความทุ่มเทนี้ไม่ได้10-20 ปีก็ทำไม่ได้หรอกนะมามามาพวกเราดื่มให้ใต้เท้าจ้างอีกถ้วย
เอาให้เมากันไปเลย
ชนชนชน
มามามา
นี่เติมหน่อยดื่มคารวะอีกถ้วยคืนนี้พวกเราไม่เมาไม่กลับ
ได้มาเติม
มามามา
ทุกท่านข้าขอพูดอะไรหน่อย พรุ่งนี้เรายังต้องฝังหีบพระศพของไทเฮาอีก คืนนี้ห้ามมาหัวราน้ำวันหลังเราค่อยตั้งใจดื่มกันใหม่
นั่นไม่ได้หรอก วันนี้ต้องให้ถึงใจ หลังจากนี้เรา จะได้ฉลองอีกไหมก็ยังไม่รู้เลยนะ
มามามา คืนนี้พวกเราไม่เมาไม่กลับ
ไม่เมาไม่กลับ
ไม่เมาไม่กลับ
มา
ไม่เมาไม่กลับ
เต็มที่เลย
เต็มที่
มามามา
เหนื่อยงานมามากแล้วร่างกายอ่อนล้าดื่มสุราทำลายตับต่อ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่
ใต้เท้าชูมาถึงแล้ว
เท้าชู
เท้าชู
ใต้เท้าชู
เท้าชู
โอ้โห คืนนี้คลึกครื้นกันจริงๆ มา ข้าก็ดื่มด้วยสักหน่อย 2-3 เดือนมานี้ความยากลำบากของพวกเจ้าข้าเห็นอยู่ในสายตาทั้งหมดเหล่าใต้เท้าเบื้องบนก็เห็นอยู่ในสายตาเช่นกันรู้สึกปลาบปลื้มใจมากอีกเดี๋ยวข้าจะมารายงานกับเหล่าใต้เท้าผู้เจ้าทุกคนล้วนมีรางวัลอย่างงามมีรางวัลทุกคน
ขอบคุณใต้เท้า
ขอบคุณใต้เท้าขอบคุณใต้เท้ามาก
ขอบคุณใต้เท้ามาก
แหมใต้เท้านี่เป็นคนดีมีน้ำใจ
มีรางวัลด้วย ดื่มดื่ม
จีฉิน คงซาน อินเออร์โก หานอี้ จางสู้ ซุนเจิ้ง หยวนจุย หลีเจียเหลียง ช่างฝีมือทั้งหมด8คนข้าทูลในงานต่อฝ่าบาทแล้วดวงชะตา8อักษรของพวกเจ้าสมพงษ์กับชะตาประจำตัวของไทเฮาอดีตฮ่องเต้สมัครใจถูกฝังร่วมไปด้วยใช่หรือไม่
ใช่ขอรับพวกเราสมัครใจฝังร่วมไปด้วย
เช่นนั้นข้าก็จะถามตามธรรมเนียมอีกครั้ง เปลี่ยนใจหรือไม่ พูดตอนนี้ยังไม่ถึงกับเป็นความผิดหลอกลวงเบื้องสูง ฎีกาของข้าถวายขึ้นไปเมื่อไหร่ เช่นนั้นจะกลับคำไม่ได้แล้วนะ
ใต้เท้า ที่ท่านรับปากข้ายังนับอยู่หรือไม่
แน่นอน เจ้าวางใจได้
ใต้เท้าชูโปรดอย่าลืมเรื่องที่รับปากข้าอาการป่วยของบุตรสาวข้าต้องพึ่งท่านแล้ว
อย่าลืมครอบครัวข้าด้วยนะ
ผู้เจ้าสมัครใจฝังไปพร้อมกับไทเฮาอดีตฮ่องเต้ ราชสำนักจะให้เงินก้อนใหญ่แก่พวกเจ้าบำรุงขวัญคนในครอบครัวของพวกเจ้าสำนักโหราศาสตร์จะจดจำพวกเจ้าราชสำนักจะจดจำพวกเจ้าข้าชูหวยหมิง ก็ยิ่งจดจำพวกเจ้า
ใต้เท้า คนที่กำลังจะตายอย่างพวกเราคืนนี้ อยากจะไม่เสียอาการ เชิญใต้เท้ากลับเถอะ เรื่องที่รับปากท่าน จะไม่กลับคำแน่นอน
ไม่รีบ ข้ามาที่นี่ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง จ้างให้ฟังคำสั่ง จ้างไห่ปอซื่อผู้ช่วยดูแลแท่นทรงดาราสำนักโหราศาสตร์บูรณะสุสานหลวงให้มั่นคงอีกครั้งทุ่มเทกำลังมีคุณูปการยิ่งใหญ่ทั้งยังมีความสามารถดวงชะตาหยินหยางไปอักษรต้องโฉลกอนุญาตให้ฝังไปพร้อมกับหีบพระบรมศพไทเฮาไม่ออกจากสุสานอีก
ใต้เท้า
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 ข้าน้อยรับคำสั่ง สมัครใจฝังไปพร้อมกับไทเฮา
本侯发誓，一定要找到归西。
杀了平津侯，就是我活在这世上唯一的目的。《藏海传》跟传统的复仇爽剧，我觉得不太一样。他是一个没有武功的人，要达到复仇道路上前进的这样的一个目的，他就需要去用尽自己所有的关系跟手段。
神秘人把他救了以后，高明成为他的师傅。我叫高明，亦父亦友。
上午跟我学堪舆营造，下午跟高明学纵横之术。
这个孩子就交给我们来培养，让他以后走上一条复仇之路。
你要复仇，就要学会风的变化莫测。
你就是我的第三位师傅。
六初，他给藏海上的第一课就是教他如何拒绝女人的柔情蜜意。
这世上最难防的是真心。
他就是你的仇人，平津侯庄如隐。乾隆必须入渊啊！
藏海愿为侯爷效犬马之劳。
平津侯庄如隐，他为了达到他心中的目标，他会不惜一切手段，就比如说把藏海的一家人满门抄斩。
你知道该怎么做。
藏海没有上帝视角，他也会遇到一些困难，没有办法解决，他也会焦虑、求助、示弱。
香老板无怪，在下是来陪你的。
一开始接近香案图的目的呢，想要利用他的关系网、他的权力。
大家都是朋友，您就帮我这个忙。
我发现他藏着秘密，但是他也不跟我说。但其实我也是有隐藏的。
他心里藏了很多话，但现在深究下去是不会有什么结果。
观众也想看到藏海如何在这一盘缜密的棋里面，用尽自己所有的力气跟手段往前走。我要帮他获得平津侯的宠爱和信任，让他帮我问出那个人。
那他凭什么帮你啊？
利来利往，为利而已。
最开始的阶段肯定是纨绔子弟，然后去从军了，在那块儿其实也有一个比较大的影响。对于庄志雄来说，藏海在一定程度上改变了他的人生轨迹。
现在他在我手里，我会用他杀了平津侯。
我要是告诉你，你的仇人不止平津侯一个，还有其他人。
所以我有个问题，这一下的时候需要有这样吗？
有，
稍微的，
太多了，增加8%。
那你来一个88%吧，1、2、3，哦，好自然，我天，就这样，
好演技，
好演技，绝。
见过大人，这儿行不行？对，大人，草民大人，
草民大人，
大人，太监，藏海，
草民大人，
我又怎么可以毫发无损的走出来？
大胆，大胆，太大了！
你让他说。
太后下胆大，胆大，
翻过来挺有意思，就因为两个人同时更难。
劳烦孙公。
你这四个人，这个方向啊，东南西北，我们一会儿再拉开一点点。
劳烦孙公公，
那四个人绝了，你看，碰在一起，
哥两口啊，
对啊。